สวัสดีครับพี่ๆน้องๆพี่ๆน้าๆทุกคนครับ วันนี้เรา มาส่งพ่อนะครับ ส่งพ่อที่อยุธยานะครับ วันนี้ เราก็เลยมาเจอคลองนี้ครับคลองที่เข้าถนนมอเตอร์เวย์นะครับตอนนี้ นี่นะครับ เรามาดูว่าเราจะมีปลาล่องให้เราหรือเปล่า เห็นอยู่ตัวสองตัวนะครับ วันนี้ นี่ครับ เห็นอยู่ตัวสองตัวนะครับ มีปลาเล็กเยอะเลยครับ มีปลาเล็กก็เยอะนะครับวันนี้ นี่ครับ เรามาดูกันว่าเราจะมีปลาให้ยิงหรือเปล่าครับวันนี้ ตามชมครับว่าเราจะมีปลาให้ยิงหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ นะครับ มาดูกันว่าเราจะได้ยิงปลาหรือเปล่านะครับวันนี้ จะมีปลานิลให้เรายิงไหมวันนี้ เอ๊ะแต่ปลาเล็กเยอะมากเลยนะครับนี่ครับ ปลาเล็กขึ้นเยอะเลยนะครับนี่ครับ มันเป็นเหมือนกับปลานิลเล็กแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับ ลองไปเฝ้าดูนะครับ เอาตรง เป็น ป่าป่านี่นะครับ ที่มีไม้นี่ครับ เฝ้าอยู่ตรงนี้นะครับ ดูกันว่าเราจะมีปลายิงหรือเปล่าครับ น่าจะมีปลาล่องขึ้นมาอยู่นะครับ ลูกเหมือนลูกปลาตะเพียนนะครับเพียบเลยครับ ล่องขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ที่ยังมองเห็นว่ามีตัวใหญ่อยู่นะครับ มาดูกันครับ จะมีตัวให้เรายิงหรือเปล่าครับ นี่ ครับผม <laughs> อยู่ตรง ไม้นะครับน่าจะ ตรงโน้นนะครับนะครับ น่าจะมีเป็นฝูงเลยนะครับนิลนะครับ นี่ครับ นี่น่าจะเป็นฝูงเลยนะครับตรงนั้น โดนหรือเปล่าครับ นี่โดนครับโดนครับ โดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ นะฮะ โดนครับโดนนะครับโดนครับวิ่งนะครับ นาเขาก็ยิงโดนนะครับโดนต้นไม้ครับ นะครับบนต้นไม้นะนาเขาก็โดนนะครับ นี่ เอาโดนอย่างเนาะวันนี้เนาะ มาครับ มาครับมาลุ้นกันว่าตัวใหญ่ไหม ปลานิลเยอะอยู่นะครับในพุ่มไม้ นี่ครับ โอ้ยติดอย่างเนาะวันนี้เนาะเอ้ย
ว่าอะไร
ติดเลยทีเนี้ย ติดกิ่งไม้แล้ว
นี่ก็กิ่งไม้อะ
ใช่ครับ ลูกติดนะครับ ลูกติด ลูกติดเลย เอา ปล่อยไว้ก่อนครับค่อยลงเอา ไม่รู้ติดตรงไหน นี่ปล่อยไว้ก่อนนะครับเราจะไปเอาลูกใหม่นะครับ ผูกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ ตามต่อครับว่าเราจะได้ ปลาปลาสวยๆนะครับเยอะเลยนะครับปลาแต่มันอยู่ในพุ่มไม้นะครับ เรายิงไปแล้วติดแล้วครับ ติดกิ่งไม้ติดอะไรนี่นะครับ ตามต่อครับ นะครับ นี่นะครับปลาที่มันติดกิ่งไม้อยู่นะครับ มันหลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วนะครับปลาที่ติดกิ่งไม้นะครับ ลุ้นกันครับ นี่ครับเราขึ้นมาแล้วครับ ปลาก็ไม่ค่อยลอยเท่าไหร่นะครับ น้ำมันเยอะเยอะครับ ติดกิ่งไม้เพิ่งออกได้นะครับนี่ นี่ครับ ติดกิ่งไม้อยู่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ใสสวยเลยนะครับปลา ทุกเช้ามันขึ้นเยอะนะครับเป็นฝูงเลยนะตรงนั้น ติดกิ่งไม้ นี่ครับ เพิ่งออกได้ครับ นี่ครับ หางถลอกหมดเลยนะครับนี่ครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับนี่ ใหญ่เหมือนกันนะครับตัวนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นี่ครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ นี้ นี่มาส่งพ่อตาครับที่อยุธยานะครับเห็นคลองนี้ ว่าปลามันจะขึ้นนะครับเรา เห็นมันขึ้นอยู่นะครับแต่เราก็เลยแวะยิงนะครับตรงนี้ นี่ครับ แวะยิงได้ครับตัวหนึ่ง ฮะ คลองนี้เด็ดจริงครับคลองนี้ คลองนี้เด็ดมากเลยนะครับปลานิลไซส์ใหญ่เลยนะครับ คลองนี้ นี่เลยนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับปลานิลครับ เป้งๆเลยนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยนะครับปลานิลอยู่นี่ เกือบไม่โดนครับ โดนสันหลังนิดเดียวครับ ต้องเล็งเผื่ออีกทีหนึ่ง นี่ปลาอะไรครับไล่กินปลาเล็กอยู่ครับใหญ่มากครับหามหาง ขึ้นตุ่มๆเลยนะครับนี่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรผมได้ปลานิล นี่ครับตัวที่สองครับ นี่นะครับ คลอง ตรงไหนไม่รู้จะเข้ามอเตอร์เวย์นะครับถนนกาญจนาภิเษกก็ออกมาจากอยุธยาครับ โอ้ยเอ็นหัวขึ้นแล้ว น่าจะเป็นปลาโดนะครับ ฮะ ลุ้นต่อครับว่าเรามีผลงานมากน้อยขนาดไหน
อันนี้ครับสรุปผลงานปืนนะครับวันนี้ สรุปผลงานปืนวันนี้วันนี้เราไปส่ง พ่อกลับบ้านนะครับที่อยุธยา ขากลับก่อนจะเข้ามอเตอร์เวย์นะครับถนนกาญจนาภิเษกเราเจอคลองอีกคลองหนึ่ง เสียดายครับมาเจอช้าไปครับปลา ใสสวยเลยนะครับปลานี่ครับ ปลาใสสวยๆเลยครับได้มาสองแต้มนะครับยิงไป สามนัดสี่นัดยิงไปสี่นัดได้สองครับ ปลาใสสวยครับ นี่ครับ ปลา น่าจะสองตัวโลกว่านะครับน่าจะอยู่ที่ห้าขีดหกขีดนะครับปลานี่ ใสสวยๆเลยนะครับตัวนี้ เสียดายครับที่เรา ได้น้อยไกลไปครับได้แต้มน้อยครับแต่ก็ไซส์สวยครับได้แต้มน้อยแต่ไซส์สวย เอาปืนไปติดรถไปด้วยนะครับวันนี้ไปส่งพ่อ อยุธยานะครับ พ่อไปไม่ถูกครับ พ่อขับรถกลับบ้านไปไม่ถูกครับ ขึ้นเหนือครับ จังหวัดน่านนะครับ เลยไปส่งออกจากกรุงเทพนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ปืนนะผลงานปืนนะครับ ปืนวันนี้นะครับ เราติดรถไปเราก็เลยมีผลงานสวยๆมาฝากนะนะคนนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เยี่ยมครับ